สถานเด็กกำพร้าใหม่ของเราเหรอ ใหญ่โตอย่างกับปราสาท
ใช้บ้านกันตามสบายเลยนะ คุณนายมาลินกับฉันจะอยู่ข้างล่างนี่ ห้องพวกเธออยู่ข้างบน ถูกล็อกไว้ ฉันขอไม่ให้เปิด
หวัดดี เธอคือลูกสาวของพวกมันลินใช่ไหม
ช่วยฉันหน่อยได้ไหม
จะให้ช่วยอะไร
เจนิสบอกว่าเธอเห็นลูกสาวคุณ
ลูกสาวฉันตายไปนานแล้ว
เธอถูกพรากไปจากเราตั้งแต่ยังเด็ก เราสวดอ้อนวอนให้ได้เจอกับลูกรักอีก เริ่มจากการสื่อสารที่เล็กน้อย แต่แล้วมันก็ขออนุญาตย้ายเข้าไปในตุ๊กตาเพื่อจะได้อยู่กับเราตลอดไป เราตอบตกลง
ซิสเตอร์คะ มันตามล่าหนู
ใครกัน
วิญญาณร้าย เพราะหนูเป็นคนที่อ่อนแอที่สุด
ตุ๊กตานั่น ปีศาจ นั่น Annabelle ใช่ไหม?